ด้วยนาในด้วยนานอกก็คือช่วยกันดูนักเรียนช่วยกันทำ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมไปแล้วก็เป็นบ้านไร่นายโกนะครับ วันนี้ผมก็
ช่วงนี้อาจจะเตรียมแปลงหน่อยมันยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างมาก
มาเรียนรู้มาดูงานนะครับที่
ถ้าจะมาช่วงสิงหาเนี่ยหญ้าแตกกอแล้วจะใหญ่
บ้านนาเจริญนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้สรรพสิ่งนะครับ
เป็นแถวเป็นแนว
นะครับ
กับหอยหน้ามัน
นี่ครับกับทีมงาน
อาจารย์เขาจะให้นักเรียนมาเรียนรู้เอง
หอยเชอรี่มันสิบ้านเฮามันหนีย้อนไอ้อันนั้นเบิดแล้ว
ทำให้
ยา
ไอ้ยา
ทำอาหารปลาเราเลี้ยงปลาเอง
ครับ พอดีมีกองกำลังนะครับกองทัพไทยนะครับ
เรามีคือหัวอาหารนะสร้างแพลงก์ตอน อย่างปลากินเนื้อ
หอยเชอรี่
พามานะครับ
เทียบกับมันเขากินอะไรเขากินไรเอง
วันนี้ก็มาดูนะครับมีอ้อยครับ
เราก็สร้างไรเองมา
สุพรรณ 50 ครับ
จากหญ้าแห้งแต่ถ้าพวกปลานิลกินแพลงก์ตอนเราจะสร้างด้วยหญ้าพืชสดจะเป็นแพลงก์ตอนเขียวขึ้นผืนเป็นเขียวปลานิลเขาจะกินอาหารบนผิวน้ำปลาดุกจะกินใต้น้ำอย่างเงี้ย
นี่ครับวิทยากร
อย่างนี้ปลาคือเลี้ยงปลาเลยบ่อนี้ใช่ไหม
การเลี้ยงเนี่ยเราต้องเตรียมแปลงก่อนต้องมีมุ้งฟางขึงกั้นด้วย อย่างปีนี้รุ่นน้องมาน้อยอาจจะแปลงนี้อาจจะเป็นแปลงรวมยังไม่ได้เต็มรูปแบบ
อืม ค่ะ
ถ้าเต็มรูปแบบเราต้องมีตาข่ายกั้นถ้าเลี้ยงปลาดุกเพราะมันจะขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อใช่
ต้องกั้นต้องล้อมรอบมีงูมีอะไรเราก็ต้องกั้นด้วย
ค่ะ อืม
อันนี้รูปแบบแปลง
สอบถามนิดหนึ่ง
ครับผม
ไอ้ที่เขามัดไว้นั่นมันเป็นไล่แมลงหรือ
มันเป็น ไล่แมลงครับเราเป็นทำเป็นก้อนสุริยะมันจะเป็นเหมือนถ้าจะดูในรูปแบบจะเป็นเหมือนยันเกาะเพชรเราจะทำเป็นรูปแบบไล่ลง
อ๋อไล่แมลง ก่อน
ตรงกลางจะเป็น3 เมตรแล้วก็ไล่มาเป็น2 เมตร 8 2 เมตร 6 2 เมตร 4 2 เมตร 2ไล่มาคนละมุม
ไล่ความ
จะมีกลิ่นไหมครับ
ใช่ครับเป็นเราจะเอา
ไอ้ตัวดึงแมลงเนี่ยลงสระ
ตัว ปันก้อนเนี่ยเราจะเอา พืชถั่วเป็นไนโตรเจนเป็นดึงอากาศ
อ่
ใช้ดึ
อืม
า
งไนโตรเจนมาแล้วก็ทำน้ำหมักพวกไล่แมลงตะไคร้หอมขาเนี่ย
อ๋อค่ะ
มาแช่ก่อนขึ้นไปห่อ
ครับ
เพราะไอ้ตัวห่อเนี่ยเราเอาไว้ตะไคร้หอมเป็นตัวห่อ
เป็นตัวประคบ ครับ
แล้วก็ชุบน้ำยาไล่แมลงก่อนห่อ
อ่า
ครับเป็น
แล้วสมุนไพรไล่หอยเชอรี่อะไรมีไหมที่เขา
การไล่หอยเชอรี่ถ้าตามสูตรที่อาจารย์ก็เป็นผักคูณน่ะแต่ผักคูณถ้าเราใช้เนี่ยเม็ดข้าวจะแข็ง
ผักคูณ ครับ
ก็เลยอาจารย์จะไม่ค่อยให้ไล่สมมติเราจะเป็นการป้องกัน
ครับ
โดยการเอาใบมะละกอเนี่ยมาจุ่มตามมุมเงี้ยเราก็จับไป
อ๋อครับ ครับ
ใช้ความขยันหน่อย
ครับ
งั้นก็ทำลายไข่มันก่อน
อืม
ถ้าไม่ทำลายไข่แป๊บเดียวมันก็มาไว
ครับผม
ค่ะ
ครับสมัยที่ผมมาเรียนรู้ก็จับเนี่ยช่วงค่ำๆหอยจะออกเยอะ หัวค่ำนี่เต็มเลยใส่ตะกร้ามาใบมะละกอหักไว้หรือต้นกล้วยก็ได้แช่ไว้ก็ขึ้นแล้วเราก็ยกเอาหรือเอาตะข่ายปูเลยก็ได้อันนั้นคือภูมิปัญญาเราสังเกตนะ
ครับอาจารย์นี่ถ้าเกิด นี่ครับ ข้าวพันธุ์อะไรครับนี่
เพราะอยู่นี่หอยเยอะเพราะว่าชลประทานมีน้ำตลอดปีไม่มีสูญตัน
เขาจะมีไงอยู่
ภาคอีสานเรายังว่ามีหน้าแล้ง
นี่ครับ
ไอ้จังหวัดตราดอ่ะ
ใครนะข้ามไปเลย
ก็เป็นไอ้
นะครับทีมงานนะครับผู้ดูงานครับ
เราเกิด
นะครับนี่ครับนะครับ
ต้นเดียวมันก็ขึ้นแล้วเนาะตัวเขาหรือว่าแต่ยัง
อาจารย์ศักดิ์นะครับ มาจากราศีนะครับ
ขึ้นแล้วมันอะไรไม่ใกล้ที่มือน่ะ
ถ่ายเก็บไว้ดูนะ
เราเกิด
เพราะว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวนี่มันจะรู้นะ
เห็นก็เริ่มงามเห็นบ่ ต้นเดียว ภาพแรกกับภาพที่สองมันคนละอย่าง
ที่ชอบเป็นภาพเคลื่อนไหว
ภาพแรกผัวเมียพี่กันดีใจบ่เที่ยกันแต่ภาพบางทีเสียใจกันอยู่นี่
เป็นภาพเป็น ในการเรียน
นอนรับอยู่นี่
นี่ครับเจ้าของศูนย์สพกอำเภอโนนคูนครับ
แม่นครับ
ครับ
นั่นผู้เผาแปลงเบอร์8เพิ่นน่ะ
<laughs>
ผู้ดำนี่
โอ้โห
เป็นน้ำผู้ดำมันได้เขาเป็นงาม
นี่ครับดูครับ ผู้ดูแลแปลงนะครับเบอร์8คนขาวๆก็ทำได้นะครับนี่ หน้าตาเหมือนคนกรุงเทพนะครับ
แปลงไงแปลงไงคือเจ้าเลยถึงข่อยเบิด
นี่ดำต้นเดียวได้เป็นไรไปนะครับเนาะ เดี๋ยวอ่านก่อนครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวกำ
เอาแก่วันเอา
วันที่นะครับ วันที่ผลิตก็มีนะครับ วันที่ผลิตข้าวเหนียวกำ ข้าวเหนียวดำข้าวกำบ้านเฮา นะครับ ทำแต่แผขะแยงนี่แหละครับเนาะ ลกง่ายเนี่ย หากบ่เล็ก แล้วเฮาอย่างแต่บ่พอ แล้วเพิ่นดำหลายเพิ่น
ได้พักแวงแล้วเด้อ
<laughs> นี่ครับ มาดูงานโครงการ1ไร่1แสน